มีร้านใกล้ๆเราปะ ราคา
Ultra One, be advised, a squad of operators is near your location.
ใช่ใช่ใกล้ๆเลย ผมกำลังขึ้นที่สูงนะ
Moving.
ไป เจ็บ ซ้ำอยู่ เรียบร้อย สวย
Ultra One, we're seeing enemy operators near your location.
นาย ชอบมีอีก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 ขับรถมาขับรถมา
Moving mark the target.
เจ็บเจ็บเจ็บ
Enemy marked.
เจ็บดาวอีก ตรงนี้คนหนึ่งตรงนี้คนหนึ่งตรงที่ผมปีนคนหนึ่งใครก็ได้ซ้ำที
Marked.
หลังหลังกำแพงหลังกำแพงหลัง กำแพงลุกมาแล้ว
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
ลุกมาแล้ว สวยครับ
All Ultra, be advised, killing operators will mark you as a bounty target.
นาย ชอบ โอ้ เยี่ยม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  ขอขอโดปืนก่อนนะ เออนี่แหละชีวิต so sad ว่ะ <laughs> แม่งนี่แหละผมถึงบอกว่าเคลียร์ก็เคลียร์นี้ไปก่อนเลยดีกว่า เพราะคนมันกำลังจะกรูกันเข้ามาเอา Outer Lilith สวัสดีครับแม่ จะเรียกมันคือออกมายังไงวะ เนี่ยมันขาดอีกวงหนึ่งอะที่มันยังไม่ติดอะนี่ไงอ๋อได้ละโอเค Lilith Progress เอ้ย Ritual Progress ต้องรอให้มันเสร็จอะ พอแล้ว <laughs> ไม่เอาอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาอีกแล้ว อ่าน่าจะอีกขีดหนึ่งป่ะ ใช่ไม่ไม่อีกขีดหนึ่งอีกขีดหนึ่งเสานี้เสานี้ใช่โอเค เยี่ยมครับ หูตากว้างไกลไว้นะเออคนมา มือชิบหายกันนั่นแหละ ใครไม่มีเพจไม่มีอะไรก็บอกครับก็เดี๋ยวลองดู ไม่มีกระสุนไม่มีเพจอะไรบอกกัน หกหกหกบวก อี พี เฮียเขาเท่ มาแล้วเฮ้ยหรือเรา warp ไปวะเฮ้ยเรา warp ว่ะเฮ้ยเจ๋งว่ะโห เฮ้ย let's go โอ้ fresh meat
Ultra One, be advised, threat level is high in this A O. Expect contact.
มาแล้วพ่ออยู่นู่น ชิบหายแล้ววิ่งใส่กูก่อนเลย โอ้ยเป็นไรกูเนี่ยเดี๋ยว
Planting mine.
กูยังไม่ได้ยิงเลยเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ผมเคลียร์ Zombie ให้แล้วกันนะ ยังไม่มีจังหวะยิงเลยเลยวะเดี๋ยว โอ้โหแม่งครึ่งหลอดละ อย่าเหยียบไฟนะไฟเจ็บ ลูกหมดว่ะที่พายแล้วสไนก็ได้วะ เฮ้ยทำไมมันเข้ามันเข้าออกริชวลได้ด้วยเหรออ๋อยังนี่ว่ะ ทำไมจอกูสั่นจังวะโอ้ยเกิดอะไรขึ้น โอ้ย แทบไม่ได้ยิงอะบอกให้ ดวงอะไรไหม อะไรทองทองวะ Golden Skull อ๋อเรียบร้อย เดี๋ยวเก็บของก่อนเก็บของก่อน จอกูจะสั่นไปไหนวะเนี่ย สั่นอยู่ได้ อ่าผมออกเลยแล้วกันนะ ไม่ไหวละไม่ไหวละไม่ไหวละเออ โอ้ โอเค
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
โอ้ลอย อยู่กลางอากาศ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันคืออะไร อ่ะเรียบร้อย mark down calling card